ครับก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะอยู่ที่ธนบัตรเหมือนเดิมนะครับ ในอาทิตย์นี้เป็นธนบัตรล้วนๆเลยนะครับ มีเพื่อนๆที่สอบถามกันมาเยอะ หรือแม้กระทั่งว่าส่งรูปมาทางแชทไลน์นะครับ เป็นธนบัตรรุ่นนี้ว่าผมรับซื้อไหมนะครับ ผมก็รับซื้ออยู่นะครับ แต่ว่าราคาที่ผมจะรับซื้อนั้นผมจะบอกให้เลยไม่ได้นะครับ ต้องผมต้องดูธนบัตรก่อนนะครับว่าธนบัตรรุ่นนี้ที่ท่านส่งมานั้นสภาพเป็นแบบไหน ตัวเลขสวยหรือเปล่านะครับ จะมีองค์ประกอบในการประเมินราคาหลายแบบนะครับ ซึ่งธนบัตรรุ่นนี้หลายท่านอาจจะไม่รู้ข้อมูลว่าเป็นธนบัตรแบบไหนนะครับ ก็คือธนบัตรแบบที่แปดนะครับ เป็นธนบัตรชนิดราคาหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่แปดนะครับ ใช้กระดาษผลิตนะครับ ทางด้านหน้าของธนบัตรก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของธนบัตรนั่นเองนะครับ แบบนี้ผมรับซื้อไหมผมรับซื้อนะครับ จะเก่าจะใหม่ผมก็รับซื้อนะครับ สภาพเก่าๆแบบฉบับตัวอย่างที่ผมนำให้ชมผมก็ยังรับซื้อเลยนะครับ แต่ว่าราคานั้นผมจะบอกให้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้เพราะว่าราคาจะไม่คงที่ก็ขึ้นอยู่กับความสวยของธนบัตรนะครับ ถ้าแบบเก่าๆแบบใบตัวอย่างนี้ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับ แต่ถ้าสวยๆก็จะหลักร้อยอยู่นะครับ แต่หลักพันก็มีนะครับ หลักพันดูตรงไหนนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ ถ้าตัวอักษรภาษาอังกฤษมีแค่อยู่ทางด้านหน้าของตัวเลขเนี่ยนี่นี่คือตัวเลขนะครับ ถ้ามีตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่ทางด้านหน้าจะเป็นตัว A ตัว B ก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามีเพียงตัวเดียวทางด้านหน้า ทางด้านหลังไม่มีนะครับ ทางด้านหลังไม่มีหลักพันนะครับ สวยๆผมให้นะครับ แต่ว่าใบนี้มีทั้งทางด้านหน้า แล้วก็ทางด้านหลังก็ราคาดังที่ผมได้บอกไปนะครับ แต่ถ้าดูแล้วมีแค่ทางด้านหน้านะครับ ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ทางด้านหลังไม่มีหลักพันนะครับ สวยๆนะครับ เป็นแบบหายากนะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับ หากใครมีเยอะนะครับ จะแบบหาง่ายหรือแบบหายากสภาพแบบไหนผมก็รับซื้อนะครับ แต่ราคานั้น ถ้าแบบหาง่ายผมจะบอกให้เลยไม่ได้นะครับ ผมต้องดูที่ตัวเลขของธนบัตรว่าสวยไหมนะครับ แล้วก็ธนบัตรนั้นสภาพเป็นอย่างไรนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบหายากนะครับ มีตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่แค่ทางด้านหน้าของตัวเลขทางด้านหลังไม่มีนั้น ถ้าสวยๆหลักพันนะครับ ผมให้เลยนะครับ ก็ลองส่งรูปให้ผมดูหน่อยนะครับ หากใครมีธนบัตรรุ่นนี้นะครับ เป็นธนบัตรชนิดราคาหนึ่งบาทแบบที่แปดนะครับ หรือว่าธนบัตรชนิดราคาหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่แปดนะครับ ช่องทางการติดต่อเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ผมให้ไว้ที่ชื่อคลิปนะครับ แบบนี้ผมก็รับซื้อนะครับ มีเพื่อนๆสอบถามมาเยอะนะครับ ถ้าแบบหาง่ายก็ราคาถูกนะครับ ถ้าแบบหายากก็หลักพันนะครับ แบบหายากก็แบบที่ผมได้อธิบายไปนะครับ ก็ดูคลิปให้เข้าใจนะครับ ถ้าแบบหาง่ายราคาก็ไม่แพงหรอกครับผม